ครับ สวัสดีครับอาจารย์ บ่าย 2 โมงครึ่งครับ พาเจ้าเพชรภูไทออกมาทางบ้านเหล่าอุดมครับ ใส่เพิ่นไว้ต้นนี้ครับนี่ มีนกเสียงน้อยบินเข้าไปสู้กัน แล้วเงียบทั้งคู่ครับเดี๋ยวนี้ ประมาณจัก 30 นาทีครับอาจารย์ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งนำกันครับ มาคนเดียวครับอาจารย์ ลมลมครับ เสร็จสิ้นภารกิจช่วงเช้าก็เลยมา เป็นไดน้อนี่ ต้นนี้ครับ นี่ ใส่ไว้งานี่แหละ ต้นนี้แหละ นี่ครับอาจารย์ ใส่ไว้ต้นนี้ครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ดิ้นปัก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 แล้วครับ เรียบร้อย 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 นี่ครับ ชื่อนี่ กับเจ้าเพชรภูไทครับ 30 นาทีครับ คู่เที่ยวพุ้นคู่ไหมครับ เที่ยวนี้บ่คู่ มันล่มครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับผม แม่นนกเขาบ่ล่ะ ตอนนั้นนกเสียงน้อยเด้ครับ สู้กันอยู่นี่ เอา อ่ะ เรียบร้อยครับอาจารย์ โอ้ โตบักใหญ่ครับอาจารย์ ลายปีกหนาตึ๊บเลยครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลายปีกแต่เป็นนกเสียงน้อยครับ นี่แม่นตัวเสียงน้อยเหยียบบ่เฮียงใด พุ้นน่ะ 30 นาที ปกติเจ้าเพชรภูไทคู่ไหมครับ เที่ยวนี้บ่คู่ ผมก็เลยบ่มั่นใจ บัดนี้เลยมาส่องเบิ่ง เอ้า เป็นหยังคือบ่คู่ ฮะ เอาไหม เอาไหม เอาบ่นี่ เอา เดี๋ยวปลดก่อนครับอาจารย์ ครับอาจารย์ เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับ ออกมาบ่าย 2 โมงกว่าๆ ครับ กับเจ้าเพชรภูไท เอา ใส่ถุงก่อนครับ หมานๆ ครับ พี่น้อง กินข้าวเด้อครับ นำอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับผม เผาปลาครับ เผาปลานิลตัวบักใหญ่ครับ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้ม สองรายการ ส้มตำครับ กากหมูครับ พี่น้องเอ้ย ผักครับ แซ่บๆ มาครับผม กินข้าวนำอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ กล้องสัวรัวคือเก่าครับ ไปต่อนกมาแล้วก็เมื่อยๆ ก็กินข้าวแลงครับบาด จัดไปครับ แซ่บๆ นำกันครับผม